สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย นะเราเคยได้ยินได้ฟังใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกว่า ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับไปถึงซึ่งการบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมนะเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นเป็นพระโสดาบันเนี่ย ผู้ซึ่งได้โสดาปัตติผลเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน และจะเกิดนะครับในสุคติภพสุคติภูมิคือมนุษย์และเทวดาเท่านั้นนะครับเพราะว่า พระโสดาบันเนี่ยได้ปิดกำเนิดอบาย นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานแล้ว และเป็นผู้ที่เที่ยงต่อนิพพานแปลว่าจะมีการตรัสรู้ในเบื้องหน้านะก็จะถึงนิพพานในที่สุดอีกไม่เกิน7ชาตินะ เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมเนี่ย พระโสดาบันเนี่ยนะครับถึงมีโอกาสเกิดในสุคติภพสุคติภูมิ ในมนุษย์และเทวดาเท่านั้นนะพูดอย่างง่ายๆคือ ไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานนะครับในกำเนิด อบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเนี่ย แล้วทำไมเนี่ยพระโสดาบันไม่เกิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเกิดในสุคติภพสุคติภูมิมนุษย์และเทวดาไปเรื่อยๆนะทำไมพระเจ้าจึงพยากรณ์ว่าเป็นผู้เที่ยงต่อพระนิพพาน และจะเกิดอย่างนี้อีกในสุคติภพสุคติภูมินะอีกไม่เกิน7ชาตินะครับจะถึงนิพพานแน่นอน ถ้าเรามองด้วยสติปัญญาอันน้อยนิดของเราใช่ไหม ทำไมพระเจ้าถึงพยากรณ์เช่นนั้น พระองค์น่าจะเห็นอะไร พระองค์น่าจะทราบอะไรนะครับเกี่ยวกับจิตวรจิต ของพระอริยบุคคลพระโสดาบันเป็นแน่แท้ถูกไหมเพราะการพยากรณ์ของพระเจ้าเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราใช้ความเชื่อความศรัทธานะครับว่า สิ่งที่นะครับพระพุทธเจ้ามีเนี่ยนะ กำลังตรัสรู้ของพระองค์เองโดยชอบเนี่ยนะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนใช่ไหม เพราะการเป็นศาสดาเนี่ยก็ต้องมี บารมีเนี่ยเหนือกว่าสาวก นะเพราะว่าสาวกเนี่ยตรัสรู้เองไม่ได้นะต้องฟังคำจากพระศาสดา แต่พระศาสดาเนี่ยไม่ต้องฟังคำสอนนะจากใครแต่ว่าสามารถที่จะค้นคว้าค้นหาทดลอง ค้นพบตรัสรู้ ก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรทศพลญาณนะหรือว่าญาณของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ต้องเหนือกว่าสาวกทั้งหลาย เพราะงานที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์ว่าผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ย เป็นผู้ที่เที่ยงต่อพระนิพพาน และจะเกิดในสุคติภพสุคติภูมิคือมนุษย์และเทวดาอีกไม่เกิน7ชาติจะถึงพระนิพพานเนี่ย ทำไมพุทธเจ้าจึงตรัสเช่นนั้นใช่ไหมถ้าเราลองมาไล่เรียงเหตุผลกัน เราจะพอเข้าใจนะเพราะว่าถ้าเราฟังสิ่งพุทธเจ้าสอนนะว่าพระโสดาบัน เป็นผู้ที่มีความทุกข์เหลือน้อยแล้ว นะแต่ไม่ใช่ไม่มีนะมีความทุกข์เหลือน้อยแล้วเมื่อเทียบกับปุถุชน นะซึ่งมีความทุกข์เนี่ยเยอะเหมือนน้ำในมหาสมุทร แต่ความทุกข์ของผู้บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ย นะมีความทุกข์เท่ากับน้ำในมหาสมุทรที่เหือดแห้งหมดไปแล้ว เหลือน้ำนะที่น้อยเพียงแค่ 2-3 หยดเนี่ยคือความทุกข์ของพระโสดาบัน แต่แปลว่าอะไรครับแปลว่าพระโสดาบันไม่ใช่ไม่ทุกข์ใช่ไหมยังมีความทุกข์อยู่แต่น้อยกว่าปุถุชนมากๆคราวนี้พอคนได้ยินแบบนี้เนี่ยเอ้าก็สบายแล้วสิ พระโสดาบันก็สบายแล้วสินะ เพราะว่าอะไรไม่ทุกข์เยอะเหมือนปุถุชนละสบายแถม ยังมีเครื่องรับรองนะจากสิ่งผู้เจ้าตรัสรับรอง ว่าเป็นผู้เที่ยงนะต่อพระนิพพาน แล้วก็เป็นผู้ที่ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานสิ้นแล้วจะเกิดในสุคติภพสุคติภูมิ2เท่านั้นก็คือมนุษย์แล้วก็เทวดาใช่ไหม แต่ถ้าเราเชื่อมโยงนะครับสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าพระโสดาบันก็ยังมีความทุกข์อยู่ถึงแม้เล็กน้อยก็บอกว่าอะไรฮะ ก็บอกว่าการท่องเที่ยวของพระโสดาบันนะแม้แต่เป็นพระโสดาบันที่เรียกว่าหลั่นล้าเป็นพระโสดาบันที่ไม่ได้เร่งความเพียรนะไม่ได้เร่งเจริญสติปัฏฐาน4นะครับเพื่อให้เกิดการไปสู่ อรหัตมรรคอรหัตผลโดยเร็วที่สุด นะครับ ก็แปลว่าพระโสดาบันเนี่ยเป็นเสขบุคคล นะเป็นผู้ที่เรียนรู้เรื่องของความทุกข์และเรื่องของความดับทุกข์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ยใน7ชาติเนี่ยจึงเป็นผู้เรียนรู้ไง เรียนรู้อะไรก็เรียนรู้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นแหละ แต่เป็นผู้เรียนรู้ ที่มีเครื่องรับรองว่าจะขยับ สูงขึ้นเรื่อยๆจากพระโสดาบันไปเป็นพระสกิทาคามีไปเป็นพระอนาคามีแล้วก็เป็นพระอรหันต์ในที่สุด นะครับซึ่งคนก็สงสัยว่าเอ้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมพระโสดาบันต้องขยับ นะปรับ จิตจากพระโสดาบันไปเป็นพระสกิทาคามีไปเป็นพระอนาคามีไปเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็เพราะว่าเรื่องเดียวเท่านั้น ก็คือเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์ ถ้าความทุกข์ของปุถุชนเยอะเหมือนน้ำในมหาสมุทร พระโสดาบันถึงแม้ว่าจะทำความทุกข์ที่เยอะ นะเหมือนน้ำในมหาสมุทรนะที่แบบปุถุชนเคยมีเนี่ยให้เหลือน้อยนะเป็นน้ำในมหาสมุทรที่เหือดแห้งไปแล้วเหลือเพียง 2-3 หยด แต่น้ำ 2-3 หยดนั้นก็ยังรบกวนจิตใจของพระโสดาบัน ที่ทำให้พระโสดาบันเนี่ยซึ่งเป็นพระเสขาบุคคลหรือเป็นบุคคลที่ยังเรียนรู้อยู่เนี่ย เห็นโทษ เห็นภัย นะว่ามันยังไม่ พ้นทุกข์ 100% นะเพราะฉะนั้นพระโสดาบันจึงเป็นผู้ที่เรียนรู้แล้วค่อยๆ ปรับ นะจิต ฝึกจิตปรับจิตให้จิตเนี่ยนะขยับสูงขึ้น จากความทุกข์ที่น้อยอยู่แล้วนะเหมือนน้ำ 2-3 หยดนะจากน้ำมหาสมุทรที่เหือดแห้งเนี่ย ก็ให้มันเหลือน้อยลงกว่านั้นอีก นะจะเป็นเศษเสี้ยวนะจากน้ำ 2-3 หยดเหลือเพียงหยดเดียว หรือเป็น1ใน 10ของหยดเดียว หรือเป็น1ใน 100ของหยดเดียวใช่ไหม นะคือการพัฒนาจิตให้สูงต่อไป เพื่อลด นะครับเพื่อละความทุกข์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเนี่ย สุคติภพมนุษย์หรือเทวดา7ชาติเนี่ย ก็ขังจิตพระโสดาบันไปสู่นิพพานไม่ได้นั่นเอง เพราะอะไรครับก็เพราะเรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์นั่นแหละ ซึ่งพระโสดาบันแม้จะ ดับความทุกข์ใหญ่ๆ มากมายได้ แต่ไม่ใช่พระโสดาบันไม่มีความทุกข์นะยังมีความทุกข์อยู่ พระโสดาบันยังสามารถครองเรือนได้มีคู่ครองมีครอบครัวมีบุตรหลานได้ แน่นอนครับมันก็ต้องเกิดความทุกข์ขึ้นแน่นอนนะความทุกข์ นะจากความเกิดแก่เจ็บตายนะความทุกข์ทั้งหลายนะก็ยังรบกวนได้เพียงแต่น้อยเท่านั้นเอง เพราะใน7ชาตินี้พระ โสดาบันซึ่งเป็นเสขาบุคคลนะคือบุคคลที่ยังศึกษาอยู่เนี่ยจึงเกิดการเรียนรู้ศึกษาและพัฒนาจิตให้สูงขึ้นสูงขึ้นต่อไปนะในช่วง7ชาตินี้แหละครับ นะขยับปรับเปลี่ยนจากนะ ความเป็นพระโสดาบันไปเป็นพระสกิทาคามีไปเป็นพระอนาคามีแล้วก็ไปเป็นพระอรหันต์ในที่สุด เพราะว่าการบรรลุถึงอรหัตผลเนี่ย แปลว่าความทุกข์ เหลือศูนย์ นะความทุกข์อันน้อยนิดของพระโสดาบันเนี่ย ซึ่งเหมือน น้ำนะมหาสมุทรที่เหือดแห้งไปแล้วเหลือ 2-3 หยดเนี่ย แต่เมื่อเทียบกับความทุกข์ของพระอรหันต์เนี่ย คือศูนย์ คือไม่มีเลย แห้งหมดสนิท ถึงว่าไหมครับเพราะฉะนั้นคือเหตุผล ว่าทำไมเนี่ยพระโสดาบันนะครับถึงแม้จะเกิดในสุคติภพสุคติภูมิมนุษย์หรือเทวดา7ชาติซึ่งปุถุชนคนทั่วไปเนี่ยหวังปรารถนามากเลย นะแต่ว่าพระโสดาบันก็จะเกิดจิตวิวัฒน์ พัฒนาจิตตนเองให้สูงขึ้นไปนะจากความทุกข์ ที่เปรียบเสมือนน้ำในมหาสมุทรที่เหือดแห้งแล้วเหลือ 2-3 หยดเนี่ย จนไม่เหลือเลย นะก็คือต้องไปถึงอรหัตผล นะสิ้นความทุกข์นะความทุกข์เกิดแห้งไม่เหลือเลย นะนั่นแหละครับ 7 ชาตินะครับก็ขังจิตพระโสดาบันไปสู่นิพพานไม่ได้นั่นเองเพราะว่าจิตจะสู่การวิวัฒน์ที่สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับตามหลักธรรมชาติของผู้ที่รู้ทุกเหตุนะให้เกิดทุกข์ นะความดับทุกข์และเหตุให้ถึงซึ่งความดับทุกข์แล้วนั่นเองนะครับเราสู่ฟังในคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ยังรู้สึกหลงทางอยู่ใน สังสารวัฏหลงทางอยู่ในทะเล นะครับมหาสมุทรแห่งสังสารวัฏเนี่ยประการแรกนะครับท่านต้องไป เห็นทิศทางฝั่ง คือพระนิพพานที่ท่านจะต้องว่ายเข้าไปหาให้เจอก่อน ไม่งั้นแล้วเนี่ยความรู้สึกในจิตของท่านก็คือเคว้งคว้าง ไม่รู้จุดหมายปลายทางเวิ้งว้างอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มองไปทิศทางไหนก็หาที่พึ่งไม่ได้จะว่ายเข้าไปทิศทางไหนก็ไม่รู้จะว่ายไปไหน ดิ้นรนอยู่ในทะเลมหาสมุทรด้วยความเหนื่อยล้าอ่อนแรงท้อแท้ หลายท่านก็จมไปกับในทะเลมหาสมุทรในสังสารวัฏนี้ นะครับเป็นอาหารของสัตว์ร้ายต่างๆนะแล้วพอลืมตาตื่นขึ้นมาก็อยู่ในทะเลสังสารวัฏอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังว่ายน้ำอยู่ลอยคออยู่จมบ้างว่ายบ้างสำลักน้ำบ้างนะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นฝั่งไม่รู้จะว่ายไปทิศทางไหน นะจะว่ายไปทางหน้าหรือว่ายกลับหลังจะว่ายไปทางซ้ายหรือว่ายไปทางขวา ก็มองเห็นแต่ความเวิ้งว้างและหาที่พึ่งไม่ได้ไม่เห็นเกาะ ไม่เห็นพระนิพพานที่จะเป็นที่ปลอดภัย ซึ่งต่างจากพระโสดาบัน พระโสดาบันเนี่ยนะเป็นผู้ที่ว่ายน้ำเป็นลอยคออยู่ และเห็นทิศทางว่าจะว่ายน้ำไปในทิศทางไหน เพราะว่าพระโสดาบันผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเห็นพระนิพพาน แต่ว่าเห็นเกาะ เห็นพระนิพพานนะเป็นที่ปลอดภัย ถ้าว่ายไปถึงเกาะนั้นนะขึ้นไปยืนอยู่บนเกาะนั้น นะครับเดินขึ้นไปสู่ที่แห้ง นะพ้นไปจากทะเลแห่งสังสารวัฏ มีที่พึ่งที่มั่นคง นะก็จะตรงไปที่ทิศทางนั้นนะครับไม่หลงทางนั่นเองถึงแม้จะค่อยๆว่ายไปหรือว่ายเร็วขึ้นตามอัธยาศัย ของพระโสดาบันนะครับแต่ละท่าน ก็เรียกว่าไม่เกิน7ชาติแล้วก็จะถึงเป้าหมายคือพระนิพพานในที่สุด นะซึ่งสุคติภพมนุษย์หรือเทวดา7ชาติก็ขังจิตพระโสดาบันไปสู่นิพพานไม่ได้นั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ